เอาละฮะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นาทีนี้ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว หลังจากเปิดตู้ฟรีก็ได้ตัวมาทำเพชรมากมายเลยครับ ตอนนี้ก็มีเพชรมากพอที่จะเปิดสักสิบสเต็ปสำหรับตู้ชินจิแล้ว ชินจิมันโดดเด่นเกินไป โดดเด่นจนรู้สึกว่าเราต้องได้มันมาให้ได้นะ โอ้อยากได้ไว้ตัวนี้ แม่เสร็จแน่งวดนี้อะไรวันนี้นะครับ ก็ rate rate เป็นตู้อันตรายด้วย ถ้าเป็น rate ออกสเต็ปสามสเต็ปหกนี่เป็นตู้แบบดีนะ แต่ว่า rate แบบธรรมดานี่เป็นตู้ที่เสี่ยงนิดนึงครับ ตัวร่วมตู้ดีทุกตัว ตัวหน้าตู้ก็แรงนะ ชินจิแรงนะครับ อ่าฮินาโมริก็ดีครับ สายตีปกตินะ มีเกรดด้วยครับ เกรดเต็มแล้วแรงครับ นะ มันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วแหละ เปิดสักสิบสเต็ปแล้วกันนะครับ ไม่ได้ไม่โดนยังไงก็ขอให้ได้หน้าตู้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ สเต็ปที่หนึ่ง จะหวานไหม เข็มปีครับ สเต็ปที่หนึ่ง สเต็ปที่สองครับ ต่อเลย ผีเสื้อสองตัว สีทอง อ่า ไม่โดนอีกแล้ว สเต็ปสามครับ สเต็ปสาม หนึ่งสองไม่ได้ สามได้ก็ยังดี มา อ่า สามสีทองมาแล้วครับ
よう匂ってるやろ。
โอ้ งินครับ ถือว่าดีนะ สำหรับงินนะ แต่ผมอะมีเป็นแบบห้าทับห้าไปแล้วครับ ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ สำหรับงิน ก็อาจจะเอามาเป็นโบนัสนะฮะ โบนัสเผื่อว่ามีดันแต้มในรอบต่อไปนะครับ ก็ใช้เป็นเงิน เป็นโดเป็นโบนัสได้ สเต็ปสี่ ขอหน่อยเถอะ สี่ไม่ออกครับ ไปสเต็ปห้าเลย ทำไมผู้เล่นเก่าๆเวลาเปิดเนี่ยรู้สึกเกลือๆกันทุกคนเลยนะผม อันนี้ผมพูดจริงนะ ไม่พูดเล่นนะ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่ๆเวลาเปิดจะแบบ โอ้โห ไม่จะออกอะไรกันนักหนา สิบสเต็ปแม่งออกเกือบยี่สิบตัวอะไรเงี้ย ผู้เล่นใหม่ๆจะประมาณนั้นนะ อ่า มาแล้วหนึ่งครับ สำหรับหน้าตู้ครับ ชินามุริโมโมะ แต่ใจจริงอยากได้ฉัน เอซินจิ ชินจิครับ โมโมะนี่ไม่เท่าไหร่ เพราะโมโมะเป็นสายตีปกติที่มีเกรดเอฟเฟกต์ แต่พูดถึงยืนข้างดันกิวจะดีมากนะครับ สำหรับโมโมะนะ ไม่ออกครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันที่สเต็ปที่หก หกไม่มาครับ ก็ต้องต่อเลยนะ สเต็ปที่เจ็ด อ่า มันต้องอย่างนี้ครับ ฉันขอปฏิเสธนี่แหละ
お前のその格好は何のモンスターなんだよ。
ว่าแต่ใครวะ อู้ หลุดเลทไปแบบไกลอะ ไกลโขเลยอะ ไกลลิบลับเลยครับ สุดสายตาเลยแหละ หลุดไปแบบต้นเกมเลย เกมเปิดใหม่เลยครับ หลุดไปไกลมาก โอ้โห
いい度胸してんじゃない。
มา
当然覚悟はできてるわよね。
สักที อ่า แบมเบต้าครับ ดีนะ ตัวนี้แรงนะครับ แบมแรงนะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม โอเค ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ได้แบมครับ แล้วผมก็มีแค่ทับเดียวด้วยนะ หนึ่งทับห้า สองทับห้า ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเกินนี้แหละ สีทองพออำไพ อ่า ฉันขอปฏิเสธครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนครับ
こんな穏やかさがずっと続くといいな。
โดน โดนอีกแล้ว นี่ผมต้องอัพให้ทันนะเนี่ย เพราะว่า อ่า ดันกิวอ่ะ มันจะหมดแล้ว มันหมดวันพฤหัสครับ แล้ววันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธนี่หว่า เออ อีกวัน อีกสองวันนะฮะ ก็น่าจะพออัพทันดันกิวอยู่นะเนี่ย
せっかくなら楽しまなきゃな。
แคนดิสแน่เลยเสียงแบบนี้ นั่นไง เสียงจะห้าวๆหน่อย แต่ถ้าเป็นไอ้ผู้หญิงนมโตๆเสียงมันจะนุ่มๆหวานๆนะครับ อ้าว โอ้โห พูดถึงมาเลยครับ มาสามตัวเลย แบมเบต้า แคนดิส แล้วก็มินินาร์ครับ แต่ว่าใจอยากได้หน้าตู้อะดิ ไม่ได้อยากได้ตัวร่วมตู้เลย เออ แต่ก็ได้ตัวหน้าตู้มาสองตัว หนึ่งตัว แต่ว่าได้ทับสองนะฮะ สองทับห้า มินินาร์ครับ แคนดิสสองครับ ฮินาโมริสองครับ แบมหนึ่งครับ อิจิโกะหลุดเลทหนึ่งครับ แล้วก็ เอ่อ งิน งินหนึ่งครับ ทั้งหมดแปดตัว สิบสเต็ปแปดตัว ถือว่าโอเคดีอยู่นะ ก็ไม่ได้เกลืออะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้เกลือแต่ก็ไม่ได้ดวงดีนะครับ เพราะว่าถ้าดวงดีจริงอาจจะต้องได้หน้าตู้สองตัวสามตัวครบอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคนในกิวผมอะเปิดแค่สามสเต็ป พวกได้หน้าตู้ครบสามตัวเลย แล้วก็มีตัวหนึ่งได้ได้ซ้ำสองตัวต่างหาก โอ้โห โคตรหยาบ แต่อย่างว่านะครับ เขาไม่ค่อยได้เปิดนะ อันนี้ผู้เล่นเก่าไม่ค่อยได้เปิดด้วย ก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ